โจทย์ที่ทางอาจารย์วรพจน์ตั้งให้ผม นะครับในปีปากช่อง100 ตันต่อไร่ต่อปีทำได้จริงหรือนะครับ ซึ่งผมจะนำเสนอว่า ถ้าทำตามเทคโนโลยีวิธีการสมัยใหม่ก็เป็นความเป็นไปได้สูงมากที่จะทำได้นะครับ ก่อนที่จะ เริ่ม PowerPoint นะครับผมจะให้ท่านดูก่อนว่าทำไมหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง นะครับ ทุกคนกำลังสนใจกันอยู่นี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะ มีเวลาค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับคำถามของท่านจะเป็นประโยชน์สำหรับผมที่จะไปพัฒนางานต่อไป นะครับแล้วก็ทางบริษัทโชคชัยที่นำเสนอเครื่องจักรกลไปแล้วนะก็ พัฒนานะครับเครื่องจักรกลมานะครับสนับสนุนการทำ ธุรกิจและก็อุตสาหกรรมด้านหญ้าเนเปียนะครับเป็นอย่างนี้ครับถ้าท่านดูจากภาพนี้นะฮะ อันนี้คืออุตสาหกรรมการผลิตพืชพลังงานในประเทศเยอรมนีนะครับ เขาทำกันอย่างนี้ฮะแล้วมันโยงมากับเนเปียยังไงครับอันนี้ให้ท่านดูว่าผมไปเร็วนิดนึง นะครับ การเก็บเกี่ยว ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือการเก็บเกี่ยวต้นข้าวโพดเพื่อใช้เป็นพืชพลังงาน นะครับเห็นไหมฮะ นะครับเขาตัดกันอย่างนี้ครับในประเทศเยอรมนี นะครับ ซึ่งมีการพัฒนาเทคโนโลยีการปลูกการจัดการการเก็บเกี่ยว ตั้งแต่ ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับ ตั้งแต่เริ่ม เขี่ยวลูกฟุตบอลจนถึงยิงประตูฮะเปรียบเทียบง่ายๆเลย ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือถ้าเปรียบสนามฟุตบอลก็คือการยิงประตู ตอนปิดเกมฮะ นะครับ ตอนปิดเกมท้ายรายการเขาจะทำกันอย่างนี้นะฮะ นะครับแล้วก็เอาไปเป็นพืชพลังงานหรือ เอาไป เป็นพืชอาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับทำไมประเทศในยุโรป เลี้ยงโคนมโคเนื้อถึงเลี้ยงได้มหาศาลเหลือเกินนะครับ นี่ฮะเวลาเขาปลูกอันนี้เป็นข้าวโพดนะฮะ นะครับแต่ผมกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งทีนี้ เวลาที่เขาทำ หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับแล้วก็จะต่อเนื่องมาถึงตรงนี้ครับ อันนี้ให้ท่านดูว่าหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวมาแล้วครับ ก็จะนะครับขนส่ง นะครับต้นข้าวโพดนั้นมา ที่ นะครับ trench silo หรือบ่อไซโลทำหญ้าหมักไว้เพื่อที่จะป้อนเข้าไปในถัง reactor ที่เป็นทรง โดมเหลี่ยมๆนั่นแหละครับ ที่มันมีจุลินทรีย์อยู่ภายใน นะครับเลี้ยงจุลินทรีย์แล้วได้ไบโอแก๊สนะครับอันนี้ในกรณีที่ทำเป็นพืชพลังงาน นะครับ แล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านพลังงานมากนะครับอันนี้ให้ดูอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ แล้วก็นอกจากจะใช้ เพื่อเป็นอาหารจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบปิดแล้วนะครับถ้าเอามาเป็นอาหารสัตว์นี่มหาศาลจริงๆฮะ การที่จะเลี้ยงโคนะครับดร.ศิริศักดิ์ ที่ม.ราชภัฏสารคามสัก 5,000 ตัวไม่ใช่เรื่องยากครับ การปลูกเนเปียโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างนี้ฮะสามารถทำได้นะครับอันนี้ผมให้ดูเบื้องต้น หลายคนจะมองว่าเอ๊ะนี่มันปลูกข้าวโพด แล้วเนเปียทำหรือยังนะครับอันนี้ผมจะย้อนให้ดูว่าเนเปียทำแล้วครับ นี่ผมให้ดูว่าการทำเนเปียนี่นะฮะ อันนี้บ้านเรานะครับเมื่อกี้เยอรมันนะครับตอนนี้เรามาดูที่ประเทศไทยบ้าง อันนี้คือการใช้เครื่องเก็บเกี่ยวนะครับจากเยอรมัน อันนี้ตัดเนเปียครับ ผมกำลังจะบอกท่านว่า สามารถทำแบบเยอรมันสองเหมือนสองวิดีโออันแรกไม่ใช่เรื่องยากสำหรับประเทศไทย ดูสิครับ อันนี้การเก็บเกี่ยวหญ้าเนเปีย นะฮะ รถ6ล้อคันนี้ครับมันใช้เวลาเก็บเกี่ยวแค่5นาทีเต็มแล้วครับ นะฮะเราจะเอาไปเป็นพืชพลังงานเอาไปเผาตรงสำหรับอุตสาหกรรมพลังงานโรงไฟฟ้า AA กำลังปลูกอยู่แสนไร่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลายๆมุมนะฮะเดี๋ยวผมจะโยงไปที่เทคนิคตอบสุดท้ายว่า100 ตันทำได้จริงหรืออีกครั้งหนึ่งผมจะให้ดูปลายน้ำก่อนนะครับอันนี้คือตอนยิงประตูฮะตอนสุดท้าย นะครับ เทคโนโลยีมันทำได้สมบูรณ์แล้วครับตอนนี้นะครับ อันนี้ปลูกเนเปียที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็มีบริษัทซีวิโรจน์ฟาร์มเนี่ยเอาเครื่องเก็บเกี่ยวมือสอง นะครับ มาเก็บเกี่ยว ปรากฏว่าทำได้อย่างดีเลยนะครับอันนี้ในแง่ของพืชพลังงานนะครับแต่ก็ตามสำหรับเกษตรกรรายย่อย การใช้เครื่องเก็บเกี่ยวอย่างนี้ทำยากเหมือนกันฮะต้องใช้เครื่องเก็บเกี่ยวลักษณะที่คุณชลัดนำเสนอเมื่อกี้นี้อีกแบบหนึ่ง อันนั้นสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่ปลูกเพื่อเลี้ยงโคนมนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ตอนท้ายนะฮะ อันนี้เมื่อกี้ผมเห็น ท่านผู้จัดการอำนาจแวบๆมานะครับผมก็ได้ไปเยี่ยมท่านอันนี้การเก็บเกี่ยวเนเปียปากช่องหนึ่ง ที่ โชคชัยฟาร์ม อันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับตอนนี้เห็นว่าขยายพื้นที่การปลูก การอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยี นะครับ ทางการเกษตรนะครับเรื่องการจัดการให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรเข้ามาร่วมอีกเยอะนะครับก็เลยทำให้การผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงโคนมของโชคชัยฟาร์มทำได้อย่างดี นะครับตามที่ท่านผู้จัดการอำนาจท่านเล่าให้ฟังและปัจจุบันก็มีการทำเป็นหญ้าหมัก ด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูว่ามันมี นะครับศักยภาพนะครับตอนนี้เรานำองค์ความรู้ด้านการเก็บเกี่ยวเข้ามาผสมผสาน นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาคอขวดทำให้การที่เราจะผลิต นะครับพืชพลังงานหรือพืชอาหารสัตว์สำหรับประเทศไทยนี่ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับถ้ามองจากภาพนี้นะฮะ นอกจากนั้นนะครับ เราก็มีการนำทดสอบเครื่องจากประเทศอินเดียนะครับโดยบริษัท นะครับโชคชัยการเกษตร อันนี้ให้ดูนะครับสำหรับเกษตรกรรายย่อยก็ต้องใช้เครื่องลักษณะนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะปลูกเนเปียให้ดีนะครับแล้วก็ใช้เครื่องเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมมีการออกแบบแปลงตั้งแต่แรก นะครับนี่ฟาร์มของอาจารย์สันตินะครับที่เราเอาเครื่อง shredder ของบริษัทโชคชัยลองไปตัดดูนะครับปรากฏว่าตัดได้อย่างดีเหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับว่า สมัยก่อนปัญหาหลักอันหนึ่งของการปลูกหญ้าเนเปียก็คือ นะครับตอนยิงประตูครับปลูกมาอย่างงามครับ ปลูกได้อย่างดีเจริญเติบโตอย่างดีตอนสุดท้ายไม่รู้จะเอาออกจากแปลงอย่างไรนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราได้ซื้อศูนย์หน้ามาแล้วครับอันนี้ศูนย์หน้าจากประเทศอินเดียนะครับก็ยิงประตูได้ดีเหมือนกันถ้าเป็นแปลงขนาดใหญ่ก็ต้องซื้อศูนย์หน้าจากประเทศเยอรมนีนะครับแต่ก็ตามนะครับศูนย์หน้าประเทศไทย Made in Thailand ก็มีอยู่หลายท่านก็ทำได้ดีนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็ไม่น่าห่วงนะครับสำหรับการ ที่จะปลูกเพื่อนะครับเป็นอาหารสัตว์และเป็นพืชพลังงานนะครับซึ่งมันก็จะพลิกโฉมนะครับเดี๋ยวให้ดู Made in Thailand นิดหนึ่งฮะเดี๋ยวจะน้อยใจนะครับ เมื่อกี้นี่ Made in เยอรมนีกับ Made in อินเดียฮะ อันนี้ Made in Thailand ครับ ของช่างชนาดก็ใช้ได้ผลดีนะครับ ก็มีหลากหลายนะฮะที่จะให้เลือกนี่เป็นฟาร์มโคนมอยู่แถวปากช่อง เขาใหญ่นะครับที่บริเวณใกล้ๆเขาใหญ่ นะครับ ซึ่งปลูกเนเปียไว้แล้วก็ได้ใช้เครื่องเก็บเกี่ยวเข้าไปเก็บเกี่ยวนะฮะ นะครับอันนี้ให้ท่านดูตอนยิงประตูนะครับผมจะกลับมา ตอนนี้นิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวนะครับจะเป็น คู่มือนะครับที่ท่านได้ไปนั้นสามารถโหลดได้จากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ เครื่องของเยอรมนีนะครับ ขับด้วยผู้หญิงฮะ น้องๆผู้หญิงตัวนี้ถ้าจะทำธุรกิจพลังงานในอนาคตก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่ พัฒนามาล่าสุดนะครับแต่แพงหน่อยราคาเครื่องละ17 ล้าน นะฮะแต่มันตัดได้ วันหนึ่งประมาณ500 ไร่ นะครับดูว่าเขาทำงานกันยังไงฮะ นะครับนี่เวลาเขาไปตัดข้าวโพดนะครับ นะฮะเขาบอกสบายนี่ฮะตัดกันอย่างนี้ครับ อันนี้คือการเก็บเกี่ยวข้าวโพด แล้วก็ใช้เก็บเกี่ยวเนเปียก็เหมือนกันนี่แหละฮะไม่ยากเลยเห็นไหมครับเพราะงั้น ถ้าแปลงนี้ปลูก 1,000 ไร่นะครับ แล้วผลผลิตประมาณไร่ละ20 ตัน นะครับ ก็มหาศาลเลยนะครับเลี้ยงวัวได้มหาศาลนะครับผมขอให้ข้อมูลนิดนึงครับ ปลูกเนเปีย1ไร่นี่ฮะสามารถเลี้ยงโคเนื้อโคนมได้ประมาณ 9-10 ตัวแล้วมีหญ้าสดให้กินอย่างนี้ทุกวัน นะครับถ้าปลูกเนเปียฮะโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าช่วยนี่ครับเห็นไหมครับนี่คืออุตสาหกรรมการผลิตพืชอาหารสัตว์และการผลิตพืชพลังงานในประเทศเยอรมนีหรือประเทศทางแถบยุโรปซึ่งประเทศไทยทำได้ดีกว่านี้ อันนี้คือ ต้นข้าวโพดนะครับระยะ milking stage ที่ตัดมานี่ฮะ เอามาทำเป็น corn silage ไว้เลี้ยงโคนมนี่ฮะ เลี้ยงโคนมโคเนื้อนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดภาพตรงนี้ให้ดูว่านี่ฮะเขาทำอย่างนี้ครับ ประเทศเราก็ทำได้แล้วก็ทำได้ดีกว่าเหตุผลคือว่านะครับข้าวโพด ที่เขาปลูกนี่นะครับ มีต้นทุนสูงกว่าหญ้าเนเปียนะครับเมื่อกี้ท่านผอ.ท่านอาจารย์วรพจน์ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าปลูกเนเปียหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อเนื่องได้ประมาณ 8-9 ปีหรือ 10 ปีด้วยซ้ำข้าวโพดที่เขาปลูกตัดเนี่ยฮะปลูกเสร็จต้องปลูกใหม่ ต้นทุนสูงกว่าเราเยอะครับ เพราะงั้นเยอรมนีที่มาอาทิตย์ที่แล้ว2ท่านที่มาช่วย train เรื่องการขับรถให้กับทางเจ้าที่ของบริษัท ซิวิโรดฟาร์มเนี่ยตกใจเลยฮะบอกว่าโอ้โหนี่คือทองคำของประเทศไทย นะครับคุณได้เปรียบเราเยอะเลยเราปลูกข้าวโพดทุกครั้งเราต้องเตรียมดินทุกครั้งจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ทุกครั้งนะครับ คุณเตรียมดินแค่ครั้งเดียวคุณเก็บเกี่ยวได้9 ปีเฉลย นะครับแล้วก็ผลผลิตต่อไร่ข้าวโพดนะครับ1ไร่เนี่ย ไม่เกิน อย่างเก่งก็12 ตัน เนเปียนี่ประมาณ20 ตันทำได้นะครับ เพราะงั้นผลผลิตต่างกันเยอะนะครับ เพราะงั้นผมย้อนกลับมาที่หัวข้อที่อาจารย์วรพจน์ มอบหมายให้ผมนะครับ นี่เลยฮะท่านบอกว่าเอ๊ะดร.กาลาดโมหรือเปล่าปีละ100 ตันต่อไร่ต่อปี ครั้งละ20 ตัน นะครับ ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับซึ่งเขียนไว้ในคู่มือแล้ว เนเปียปากช่องหนึ่งหรือตระกูลเนเปียทั้งหลายครับเป็นพืชค้างปีครับค้างปีหมายถึงว่าปลูกหนึ่งครั้งเนี่ยมันอยู่ได้หลายปี มันเป็นพืชค้างปีถ้าปกติแล้วพืชค้างปีนี่ฮะ จะเก็บเกี่ยวได้ปีละหนึ่งครั้ง แต่เผอิญเจ้าเนเปียมาแปลกครับเป็นพืชค้างปีแต่เก็บเกี่ยวได้ปีละ6 ครั้ง มันแปลกดีครับมันผสมผสานกันนะฮะ ค้างปีแต่ว่าดีนี่ฮะเก็บเกี่ยวได้6 ครั้ง เวลาเราเก็บเกี่ยวมาทำเป็นพืชอาหารสัตว์หรือพืชพลังงานเนี่ยครับเราจะเก็บเกี่ยวทุก2 เดือน ทุก60 วัน นะครับ ข้อดีของหญ้าเนเปียคือมันสามารถเจริญเติบโตได้ตลอดทั้งปีนะครับ ผลผลิตณปัจจุบันนะครับ 80-90 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับก็คือ1ครั้งเนี่ยสามารถทำได้ประมาณ 15-20 ตันมีคนทำได้นะครับ ก็ถ้ารวมปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ 80 ตันถึง 90 ตันต่อไร่ต่อปี นี้ผมกำลังจะแนะนำเทคนิคเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่จะทำให้มันได้100 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับซึ่ง มีเทคนิคที่เรา พัฒนานะครับแล้วก็ค้นคว้ามาและที่จะทำได้นะครับ เกษตรกร ยกนิ้วโป้งให้เลยครับ แต่ก็แอบหนักใจมันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะฉันจะตัดออกจากแปลงยังไงว่ามันเยอะจัง นะครับ สิ่งแรกที่ผมจะ เน้นนะครับก็คือหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับหรือตระกูลเนเปียทั้งหลายนะครับ ชอบดินร่วนซุย ระบบรากเป็นระบบรากฝอยนะครับ แล้วก็ระบบรากลึกลงไปจากดินประมาณ40 เซนติเมตรนะครับอันนี้คือหัวใจเลยนะครับ แล้วก็ ดินนะครับ จะต้องมีความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมนะครับถ้าดินเป็นกรดมากเนเปียไม่ชอบครับจะต้องปรับระดับความเป็นกรด เป็นด่างหรือ pH ให้ได้ประมาณ 6.8 นะครับซึ่งมีวิธีการหลายอย่าง นะฮะผมมาตรงนี้เลยครับ มีหลายท่านที่ปลูกเนเปีย ผมแอบมองไปที่พี่สนัน ปลูกเนเปียนะครับถ้าจะให้ได้ผลผลิตเยอะๆสิ่งที่ท่านจะต้องพิจารณาเรื่องแรกคือเรื่องของ ดินนะครับแล้วก็ดินจะต้องไม่เป็นดินดาน นะครับ เนื่องจากว่ารากของเนเปียมันเป็นระบบรากฝอยนะครับการที่มันจะแผ่กระจายออกไปหาอาหารนะครับหรือธาตุอาหารที่เราเตรียมไว้ในดินได้นะครับถ้าดินอัดแน่นเมื่อไหร่นะครับ เขาจะ รากจะไม่โต เพราะงั้นอาหารที่เราใส่ไว้ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยจะยื่นมือไปไม่ถึงนะครับเพราะงั้นจะเจอปัญหาว่า เอ๊ะทำไมปลูกแปลงอื่นเขาโตจังเลยแปลงฉันไม่โตจังเลยนะครับถ้าท่านไปดูดินถ้าดินแน่นเนี่ยไม่โตครับ ท่านจะต้องจัดการเรื่องดินนะครับเห็นไหมฮะ มันมีเทคนิคอย่างนี้ครับในการเตรียมดินสมัยใหม่นะครับถ้าเรา ตรวจสภาพดินหรือแปลงของเรามีดินแน่นนะฮะก่อนที่จะปลูกนะครับเราต้องทำการระเบิดดินดานนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นในกรณีภาพซ้ายนะครับ ถ้าเราไม่ระเบิดดินดานดินแน่นนะครับรากของเนเปียเนี่ยมันจะโตอยู่ประมาณนี้ครับมันจะทะลุลงไปดินดานไม่ได้นะครับ ลงทะลุไปชั้นดินดานไม่ได้นะครับ สมัยใหม่ เราจะต้องทำการระเบิดดินดานด้วยริปเปอร์ซะก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันทะลุลงไปข้างล่างประมาณ50 เซน เพื่อที่จะไปหาธาตุอาหารในดิน นะครับแล้วก็จะทำให้ ผลผลิตที่ต่อเนื่องมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอว่าเขาระเบิดดินดานยังไงฮะ อันนี้คล้ายๆกับการปลูกอ้อยครับ ถ้าเป็นในกรณีที่เราไม่ระเบิดดินดานนะครับเห็นไหมฮะรากมันจะตื้น นะครับ มันจะหาอาหารได้อยู่ระดับนี้ ถ้าเรามีการทำการระเบิดดินดานนะครับ ในฤดูฝน ก็จะมีความชื้นที่รากหญ้าหรือหญ้า เนเปียนี่ครับสามารถหาอาหารได้บริเวณนี้ ถ้าในฤดูหนาวนะครับ มันก็จะสามารถ ความชื้นมันจะอยู่ข้างล่างนี่ฮะมันก็จะระเหยขึ้นมานะครับถ้าฤดูแล้ง มันก็จะมีความชื้นอีกอยู่ในข้างล่างอีก นะครับน้องๆหลายคนงงเอ๊ะ ทำไมมี3ฤดูแล้วมันมีรากลงไปยังไงนะครับ ผมให้ดู อันนี้กราฟ แพทเทิร์นของฝนบ้านเรานะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ฝนนะครับเริ่มจาก เดือนเมษายนนะครับก็จะเริ่มมีฝนนะครับพฤษภานะครับ ไล่มาเรื่อยๆแล้วฝนจะตกมากประมาณเดือน นะครับสิงหากันยาตุลาแล้วก็ปลายตุลาฝนก็จะน้อย นะครับอันนี้คือรูปแบบของฝน นะครับรูปแบบการเรียงตัวของฝนนะครับ รูปแบบการกระจายตัวของฝนนั่นเอง นะครับ เพราะงั้นการระเบิดดินดานเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าท่านดูจากคู่มือนะครับในหน้าหนึ่งเนี่ยผมจะเขียนไว้เลยว่านะครับ เดี๋ยวฮะท่านลองเปิดนะครับไปช้าๆก็ได้ครับเวลาผมคนอาจารย์วรพจน์ให้เวลาผมเยอะเหลือเกินนะครับ หน้าที่8ครับ นะครับ การเตรียมดินนะครับ ปลายฝนต้นหนาว เห็นไหมฮะถ้าในกรณีปลูกแบบอาศัยน้ำฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะฮะ ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายนี้นะครับก็จะ เตรียมดินระหว่างเดือนมีนาถึงเมษายนนะครับ ผมย้อนกลับมาที่วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูว่าการเตรียมดินนี่เราเตรียมกันยังไงนะฮะ ถ้าในกรณีที่เราปลูกนะครับหญ้าเนเปียแล้วเราไม่ต้องการนะครับเรามีข้อจำกัดเรื่องน้ำนะครับ เราจะต้องมีการจัดการให้ดีตั้งแต่แรกนะครับ โดยการใช้ริปเปอร์เข้าไปทำการระเบิดดินดานตั้งแต่แรกเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูว่าการระเบิดดินดานเขาทำกันอย่างไรนะฮะ นะครับซึ่งการระเบิดดินดานนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่า มันจะเกี่ยวข้องกับระบบรากของเนเปียนะครับ อันนี้คือนะฮะ เห็นไหมครับ เกษตรกรนะครับที่ปลูกอ้อยหรือปลูกเนเปีย เทคโนโลยีใหม่นะฮะ ที่เขามีข้อจำกัดเรื่องการให้น้ำหรือไม่มีแหล่งน้ำนะครับ เขาจะทำการระเบิดดินดานนะครับโดยใช้ ripper สมัยใหม่นะครับซึ่งมันเป็นหัวจักร นะครับถ้าท่านดูภาพสุดท้ายเนี่ยมีบริษัทหนึ่งทำขึ้นมาแล้วนะฮะ เขาจะใช้รถที่มีแรงม้าประมาณนะครับ100แรงนะครับประมาณ105แรงม้า100ถึง130แรงม้านี่ฮะกดลงไปลึกๆเลยครับ กดไปในช่วงปลายฝนต้นหนาว นะครับเนื่องจากดินยังมีความชื้นอยู่บ้างครับ ถ้าทำลักษณะนี้ฮะ ข้างล่างมันจะถูกระเบิดดินดานนะครับดินดานจะถูกระเบิดไปข้างบนนี่ปิดแผลฮะอันนี้เป็นเทคนิคใหม่ความชื้น นะครับ แผลข้างบนนี้แทบจะไม่มีเลยฮะเหมือนกับเราไปผ่าตัด นะครับคือความชื้นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับในการปลูกพืชโดยเฉพาะเนเปียในแหล่งที่ไม่มีน้ำชลประทานนะครับต้องใช้เทคนิคนี้ครับ เขาจะทำไว้ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ นะฮะลง ripper ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมย้อนกลับมาที่ PowerPoint ผมนิดนึงหลายท่านอาจจะนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาทำกันช่วงเดือนไหนนะฮะ ถ้าดูจากภาพกราฟตัวนี้ครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับในช่วงเดือน นี่ครับ ปลายตุลากับต่อกับพฤศจิกาเนี่ยฮะความชื้นดินยังมีลง ripper ไว้เลยครับ ลง ripper เสร็จแล้ว อาจจะยังไม่ปลูกก็ได้ครับ เมื่อฝนตกในช่วงเดือน นี่ครับ นี่ฮะเดือนที่มันตกเยอะๆนะครับ สิงหากันยาครับ น้ำฝนที่มันตกมาแล้วเรากลัวเหลือเกินว่าน้ำจะท่วมไม่ต้องกลัวนะครับต่อไปถ้าใช้เทคนิคนี้ น้ำมันจะไหลลงไปอยู่ข้างล่างที่เราระเบิดไว้ นึกออกไหมฮะน้องๆนึกออกเนาะ นะครับเราลง ripper 50 เซนไว้เมื่อกี้นะครับภาพเมื่อกี้ครับ แล้วน้ำฝนที่ตกลงมานะครับมันจะลงไปเก็บสะสมไว้เหมือนกับเราเก็บกับข้าวใส่ตู้เย็นไว้ให้เนเปีย อันนี้เป็นเทคนิคการปลูกเนเปียแบบไม่ต้องอาศัยน้ำชลประทานไม่ต้องทำระบบน้ำในหน้าแล้งครับ ปกติแล้วเขาจะเตรียมดินก่อนล่วงหน้าปีหนึ่งนะครับลง ripper ไว้เลยนะฮะปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้ เหตุผลที่ว่าต้องทำปลายฝนต้นหนาวครับ การเตรียมดินในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะทำง่ายกว่าช่วงหน้าฝน นะครับไม่มีความเครียดความเสี่ยงถ้าท่านเตรียมดินในช่วงหน้าฝนท่านจะเจอว่ากำลังเตรียมดินดีฝนมาครับ หยุดเลยซึ่งทำยากนะครับเพราะงั้นเขาจะเตรียมปลายฝนต้นหนาวนะครับ น้ำจะถูกเก็บไว้ในช่วงเดือนสิงหานะครับ กันยา นะครับหรือตุลานี่ฮะ มันจะถูกเก็บไว้ในชั้น50 เซนที่เราระเบิดดินดานไว้นะครับ แล้วก็จะปิดปากแผลสนิทไว้ ปีหน้ามาเราปลูกเนเปีย ความชื้นใต้ดินมันจะระเหยกลับขึ้นมาทันที นะครับเพราะงั้น เนเปียในหน้าแล้งมันจะโตเหมือนหน้าปกตินะครับ อันนี้เทคนิคนี้ใช้ในวงการปลูกอ้อยมาค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะงั้นการเตรียมดินนี่สำคัญฮะ ย้อนกลับมาที่ภาพนี้นิดหนึ่งครับเห็นไหมฮะเพราะงั้นถ้าเราลง ripper ลงไป50 เซน นะครับ ในฤดูแล้ง มันไม่มีปัญหาแล้วครับทีนี้เพราะว่าน้ำใต้ดินตรงนั้นนะครับมันจะมีความชื้นหรือมีน้ำใต้ดินที่พอเพียงสำหรับพืช นะครับถ้าในลักษณะนี้เกษตรกรที่เขาปลูกอ้อยหรือปลูกเนเปียนี่เขาจะไม่ต้องทำระบบน้ำเลยนะครับเพราะหลายท่านเป็นห่วงเหลือเกินว่าเอ๊ะปลูกเนเปียเนี่ยไม่มีน้ำปลูกได้ไหม นะครับ ปลูกได้ฮะแต่ต้องใช้เทคนิคนี้แต่ถ้ามีน้ำที่เยอะๆอย่างบริษัทคอนโปรดักต์หรือบริษัทที่ใหม่ของคุณพุทธที่ระยองก็อีกแบบหนึ่ง นะครับแต่ถ้าทำเทคนิคนี้แล้วมีน้ำด้วย มันอาจจะทะลุ120 ตันต่อไร่ต่อปีครับเพราะว่าศักยภาพของเนเปียมันจะไม่ถูกจำกัดไว้แล้ว นะครับคือปัจจุบันที่มันอยู่แค่80 ตันนี่ครับมันถูกจำกัดอยู่ว่าช่วงแล้ง มันโตไม่มากน้ำไม่พอนะครับ อันนี้ประการที่หนึ่งนะฮะเพราะงั้นจัดการเรื่องระบบ การเตรียมดินให้ดีก่อนนะครับก่อนปลูกนะครับ เทคนิคการเตรียมดินเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวที่จะสนับสนุนนะครับข้อสุดท้ายแล้วผมจะตอบท่านได้ว่า20 ตันต่อไร่ต่อปีทำได้จริงไหมนะฮะ100 ตันต่อไร่ต่อปีทำได้จริงไหมนะครับภาพนี้นะครับ หลังจากที่เขาใช้ ripper ระเบิดดินดาน50 เซนติเมตรแล้วครับเขาจะทำการ นะครับ เตรียมดินนะครับแบบหยาบอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ปัจจุบันมีผาน22 จาน หรือ power harrow นะครับซึ่งทางคุณจรัสได้กล่าวไปเมื่อกี้นะฮะ ทำให้ดินเรียบขึ้นมานะครับแล้วปิดแผลข้างบนไว้นะฮะแผลนี้จะสนิทแต่ข้างล่างเวลาท่านไปเดินดูตรงตำแหน่งนี้ครับมันจะมี ดินมันจะเด้งเลยนะครับ เพราะว่าระเบิดดินดานไว้อย่างดีฝนตกมามันจะซึมลงไปอยู่ข้างล่างหมดนะครับ อันนี้คือเทคนิคการเตรียมดินสมัยใหม่นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับ นะครับ อันนี้ก็จะโยงมาที่การเตรียมดินนะครับผมจะให้ข้อความสำคัญเรื่องการเตรียมดินค่อนข้างมากนิดหนึ่ง อันนี้คือเครื่องปรับดิน land plane นะครับเหตุผลที่ว่าเราต้องปรับ land plane ไว้นะครับ เพราะว่าตอนสุดท้ายถ้าเราทำเชิงพาณิชย์เชิงแปลงใหญ่ๆครับมันต้องใช้เครื่องเก็บเกี่ยว นะครับเพราะงั้นจะต้องปรับดินให้แต่แรกให้ราบเรียบเลยนะฮะ land plane ตัวนี้ฮะมันมี GPS เป็นตัวบังคับครับ เสาตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ฮะแล้วก็ส่งสัญญาณไปที่ระดับน้ำที่เขาตั้งไว้ขอบแปลง นะครับเพราะงั้นถ้าดินตรงไหนที่มันเนินมากๆเนี่ยมันจะถูกส่งสัญญาณให้ฉีดน้ำมันมากขึ้น นะครับ เพราะงั้นการเตรียมดินสมัยใหม่เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้คือ land plane นะฮะ ปรับให้ราบเรียบ แล้วก็การปลูกจะนำไปสู่การเจริญโตที่สม่ำเสมอ นะครับ หลังจาก land plane แล้วนะครับ ต่อมาก็คืออันนี้ฮะ นะครับที่ Power Hero ที่คุณชลัดที่กล่าวไว้เมื่อกี้ครับ ตีให้ละเอียดนะครับ ต้องคิดว่าเนเปียคือพืชเศรษฐกิจ ชนิดใหม่นะครับ อ้อยนี้ตอนนี้นะครับ ในการปลูกอ้อยเกษตรกรเนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณปีละ1 ครั้ง นะครับแล้วก็ประมาณ3 ต่อก็ต้องเริ่ม แปลงปลูกใหม่ นะครับแต่หญ้าเนเปียนี่เขาสามารถเก็บเกี่ยวได้ปีละ6 ครั้งนะครับ เพราะงั้น ถ้าเกิดจะทำ ผลิตมาเป็นพืชอาหารสัตว์เราเลี้ยงโคเนื้อโคนมเอง ก็น่าจะเป็นทาง อีกทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับหรือจะผลิตเป็นพืชพลังงานให้กับขายให้กับบริษัทหรือผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจพลังงานก็ สามารถทำได้อย่างดีเลยนะครับ ผมย้อนกลับมาที่อีกครั้งหนึ่งฮะระบบรากว่าไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะฮะเตรียมดินไว้เก็บน้ำไว้นะครับในกรณีไม่มีแหล่งน้ำนะครับแต่ถ้ามีแหล่งน้ำก็สามารถ จะได้เปรียบหน่อยนะฮะ ริปเปอร์นะครับ7 ขาฮะเดี๋ยวนี้มี7 ขาฮะหัวจรวดตรงนี้ครับที่ท่านเห็นนี่ครับ มันจะระเบิดข้างล่างครับข้างล่างดินจะซุยโปร่งแต่ข้างบนแผลจะสนิท นะครับเหตุผลว่าเราต้องปิดข้างบนเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ความชื้นมัน ระเหยออกมาถ้าเป็นสมัยเก่าที่เราเตรียมพื้นดินในการ ปลูกพืชฮะผาน3ผาน4ผาน7ที่ทำให้ความชื้นในดินมันหายไปข้างล่างเยอะนะครับอันนี้ในประเทศยุโรปเขาจะไม่ใช้ผานเหล่านี้แล้วนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ สักระยะหนึ่งคง